เดี๋ยวเราจะแกล้งหลุดกันนะครับคุณผู้ชมนะฮะ อ่า เหยื่อเรามาแล้ว เดี๋ยวเราจะหลบหัวใจดีๆ แค่นี้เราก็จะสู้ได้นะฮะ เหมือนเขามีความสงสัยในตัว
君の虜になってしまえばきっと。
pjy gamer เสนอตอนลอเรียลสกินใหม่กับแผนแกล้งหลุดในตำนานให้เสียบสหายโดยลำโพง เอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยเชื้อสายดาวอังคารทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง pjy gamer นะครับผมตอนนี้เราอยู่กับ ลอเรียลสกินใหม่ Twirling Dancer นะครับผมเก็บวีร่าไปหนึ่งตัวนะฮะนี่เป็นสกินแบบว่านางระบำจีนนะครับนี่การร่ายรำในตำนานนั่นเองนะฮะนี่ปีกลอเรียลก็กลายเป็นเหมือนแบบอารมณ์แบบผ้าไหมผ้าไหมสีฟ้าเรืองแสงนะครับสวยงามมากๆครับคุณผู้ชมจังหวะนี้เดี๋ยวเราไปดูตัวเกมกันนะครับนี่ผมบอกเลยว่าผมฝึกลอเรียลมาเยอะมากๆนะครับก่อนที่จะมาทำคลิปนี้นะครับอ่าผมจะโชว์การ combo ขั้นเทพในเกมนี้แต่ว่าตอนนี้ฉันต้องลำใส่สองตัวนี้ก่อนเพราะว่ามันมาแย่งมังกรเพื่อนเรายังไงล่ะแต่ตอนนี้ฉันต้องไปกิน creep กลางก่อนเพราะว่า creep กลางเนี่ยมันช่างอร่อยเหาะซะเหลือเกินนี่แน่โอ้โหเป็นการเคลียร์ creep ที่รวดเร็วมากๆครับแต่ mana เราจะหมดครับข้อมาเก็บก่อนนะฮะจังหวะนี้ฟอร์เรนทีมเราไปเวทแดงครับสุดยอดมากๆพลังแห่งทีมเวิร์คครับ ulti ของเรากำลังจะมาครับแต่ว่าเพื่อนอยากจะเล่นบนผมว่าก็อาจจะได้นะลองดูหรือเปล่าครับแต่เหมือนเขาจะรู้ตัวนะครับโอเคปล่อยไปถ้างั้นผมว่าเอานี่ดีกว่าฮะ มังกรม่วงครับ <laughs> ผมบอกเลยว่าชื่อ Dark Slayer นี่แบบว่าผมตั้งฉายาไว้เยอะมากนะฮะเอองูดินเอยมังกรม่วงเอยนะฮะ อืมกระโดดลอยดึงไปทีอ้าวฟอเรนติโนตุยเย่ไปเรียบร้อยนะฮะ นี่ ก่อนที่จะมาเล่นนี่ <tsk> ผมฝึกลอเรียลมาเยอะมากครับคุณผู้ชมนะฮะ สรุปแล้วนะครับลอเรียลเนี่ย combo ถ้าแบบ combo เอาแบบแรงที่สุดนะครับต้องหนึ่ง สอง สามนะครับเออแล้วก็จะใช้ในจังหวะที่ซุ่มพุ่มอะไรอย่างนี้ได้ดีนะครับเดี๋ยวเราจะซุ่มพุ่มนี้ดูนะอ่า buff ฟ้ามาพอดีเดี๋ยวป่าเขาต้องมาครับมาครับ
สวัสดีครับ
เรามาหนึ่ง สอง สามกันดีกว่าว่ามันจะแรงขนาดไหนนะครับจังหวะนี้เรียบร้อยครับผม บอกเลยว่าเลือดหายไวมากครับอ่าเฮ้ยเหมือนเพื่อนเรายิง ulti โดน มึนยาวๆไปไหนละจ๊ะไปไหนละจ๊ะเรียบร้อยครับผม Onslaught นะฮะ คือตอนที่ผมเล่นลอเรียวใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับตอนที่แบบหัดเล่นลอเรียวใหม่ๆเนี่ยผมจะแบบว่าชอบแบบสอง หนึ่ง สามอะไรอย่างเงี้ยครับหรือไม่ก็สองแล้วก็ ulti เลยอยู่ตลอดนะครับผมจะไม่ค่อยชอบหนึ่ง สองเท่าไหร่นะครับอ่าแต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยมัน combo ได้สองแบบนะครับถ้าเป็นการซุ่มพุ่มหรือว่าฝั่งตรงข้ามวิ่งมาหาเราเนี่ยเราควรใช้หนึ่ง สอง สามนะครับมันจะแรงกว่าแล้วมันก็จะเร็วกว่าด้วยนะครับอ่า จังหวะนี้ไปช่วยเลนบนดีกว่า อืมแต่ถ้าเป็นจังหวะไล่ฆ่าแบบนี้อาจจะต้องสองก่อนนะฮะหรือยังไงหรือหนึ่งได้ อืมอ่าอย่างนี้หนึ่งได้ครับมีเพื่อนเซตให้ครับอ่าถ้าได้หนึ่ง สองแล้วก็ศัตรูก็จะตายอย่างรวดเร็วแบบนี้อ่าเหลือน้องอาญาไปไหนแล้วจ้าอืมคนสวยนั่นอาจจะคนสวยเรียบร้อยครับ double kill นะฮะ นะฮะ ประมาณนี้ครับสำหรับ combo ลอเรียลก็จะไม่มีอะไรแบบว่าหวือหวามากมายนะครับเป็นเรื่องของการแบบว่าเลือกใช้ combo มากกว่านะครับว่าจะใช้หนึ่ง สอง สามหรือสอง หนึ่ง สามหรือสอง สามนะครับอ่าพูดไปพูดตัวเลขไปก็อาจจะงงนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าจะมีคนงงหรือเปล่าต้องขอโทษด้วยนะครับผมอ่า ตามไปครับจังหวะนี้ขออนุญาตขโมย buff แดงอุ๊ย มีเทลอานะอยู่ตรงนี้หลบ ulti ไปแบบชิวๆครับจังหวะนี้เรียบร้อยครับผมอย่านะอาญาเธอมาไม่ทันแล้วล่ะเพื่อนนี่โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนจะมีคนตามมาครับผมเหมือนจะมีคนตามมาเราไม่มี ulti นะครับ อุ้ย ไม่เป็นไรฮะแต่ถ้าเรามี ulti เมื่อกี้หันไปสู้ก็ผมน่าจะตุยนะครับมีวีล่าอยู่นะถ้าผมหลบวีล่าไม่ได้นะฮะ จังหวะนี้มีอาญาเดินผ่านครับ นี่ เฮ้ยอ่าอย่างนี้หนึ่งสอง ulti แต่เขากดแข็งแต่ก็ไม่น่าจะรอดไปจากเงื้อมือของข้าได้สวัสดีอาญาจ้า เหมือนจะมีคนมาอีกคนนึงนะครับอืม เราไม่ค่อยอยากยุ่งกับวีร่าถ้าเราถ้าเกิดว่าเราพลาดนะครับเออจริงๆ skill สองเนี่ยหลบจูบวีร่าได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราพลาดเนี่ยเราจะโดน stun นานมากเลยเพราะว่าผมเลือกเป็นแบบว่าสายรองเท้าลด cooldown นะครับอ่า เฮ้ยจังหวะนี้เพื่อนเปิดครับลองใส่ดูหน่อยละกันโอ้โหแต่อาญาโดดขี่คอชาวบ้านไปแล้วเราต้องหนีครับช็อตนี้ยู่ไม่ได้แล้วครับถอยดีกว่าเพื่อนฉันรีเลือดเสร็จแล้วล่ะเราจะไปไหนกันดีสหาย เราจะดักพุ่มนี้หรือดักพุ่มนั้น อืมฉันรู้แล้ว ฉันควรจะวางแผนหลุดซะหน่อยเพราะว่าฉันมีเพื่อนซ้อนอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราจะแกล้งหลุดกันนะครับคุณผู้ชมฮะ อ่า เหยื่อเรามาแล้วเดี๋ยวเราจะหลบหัวใจดีๆแค่นี้เราก็จะสู้ได้นะฮะเหมือนเขามีความสงสัยในตัว
君の虜になってしまえばきっと。
เราอ้าว อาหลบหัวใจครับจังหวะนี้อืมหลบหัวใจเอาไว้ข้างล่างในคอมเมนต์นะฮะ แผนสำเร็จครับคุณผู้ชมจังหวะนี้ <laughs> ตอนแรกวีล่าแบบยืนมองแบบเอ๊ะหลุดจริงหรือเปล่าหรือแกล้งกันว่าสักพักแบบเทลเดินมานี่วิ่งใส่ผมเลยนะฮะ จังหวะนี้เหมือนเพื่อนเราก็เล่นกันดุเดือดมากครับได้มาสี่ตัวฮะ ตรงด้านขวามีเทลครับแต่ว่า อยู่ใกล้ป้อมเกินไปเอาเป็นว่าเรามาดันกลางหน่อยกันละกันฮะ จังหวะนี้ ว่าไงฟอเรนไปไหนกันดีเพื่อน ฝั่งตรงข้ามเกิดกันหรือยังนะ โอเคครับอยู่ข้างบนกันเพียบครับณจุดๆนี้ เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เหมือนนิกจะเข้าไปเปิดโอ้ my god ฉันตามไม่ได้เพื่อนมันลึกเกินไม่มี Arctic Orb ด้วย นะฮะโหม้าถึงกับเปิด ulti เลยอย่างนั้นเหรอนายเอาจริงเหรออืม เดี๋ยวนะฮะ ผมอยากได้เทลอะ ผมไม่อยากได้ม้าครับม้ามันมีอมตะครับ อืม มีใครอยากจะแหลมอุ้ยแต่ว่าฟลอเรนติโน่เขาเดินผ่านตะเกียงครับเพราะงั้นก็จะเห็นนั่นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงดีครับตอนนี้ ผมดูเชิงก่อน ดูเชิงก่อนอ่าถ้าอย่างนี้หนึ่งสองใส่ไอรีได้ครับผมรวบจ้าบเรียบร้อยฮะได้นี้หนึ่งตัวแต่ว่าโอ้โหฉันโดน stun อะไรไม่รู้นานจะจัด ไปลุยกันต่อครับคุณผู้ชมฮะจังหวะนี้เราต้องการรองเท้ากัน ซี ซี เพิ่มนะครับแล้วก็สั่งซื้อ Arctic Orb ไว้นะครับคุณผู้ชมอืมขอใส่กับม้าสักหน่อยละกันม้าบวกอาญาอย่างนั้นเหรออืมมาลองกันหน่อยวะโอ้ยไม่ไหวครับ บอกเลยว่ายอมแพ้นะฮะม้าบวกอาญามันเดือดเกินนะครับแพทนี้เออไม่รู้ว่าเขาเป็นวัยรุ่น taste ดีหรือเปล่านะฮะ อ่าจังหวะนี้เฮ้ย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 วีระสักหน่อยละกัน ulti ฉันมาแล้วมีจูบเป้าเพื่อนไม่มีกระตุยนะเรียบร้อยครับโอเคครับทีมเราได้มาสี่ครับจังหวะนี้ ไม่รู้ว่าจะจบได้หรือเปล่าครับเดี๋ยวลองดันดูนะฮะ ดันมาดันดองดันขวามีคริสแต่ว่าน่าจะตุยครับไอรีน่าจะกันได้ฮะ โอเคครับ เคลียร์ creep ไปก่อนครับ จังหวะนี้ creep เข้าแล้วเพื่อนสนใจตีป้อมไหมอืมฉันปราบไอดีให้เองพวกนายตีป้อมกันไปโอเคครับอู้เจ็บ อืมเจ็บจัดๆอืมเหมือนฝั่งตรงข้ามเขาจะเกิดแล้วครับเดี๋ยวผมกลับบ้านกันดีกว่าฮะ เดี๋ยวนะไม่อยากจะ warp ในพุ่มครับอยากจะโชว์ท่า warp ครับผมจังหวะนี้นี่ท่า warp อลังการสุดๆฮะนี่ตรงพื้นเหมือนมีแบบเป็นลายแบบจีนๆด้วยนะแบบเป็นแบบว่า อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะยันจีนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ กำลังไปช่วย โอเคครับตอนนี้เราได้ Arctic Orb มาแล้วนะฮะเราก็อาจจะแบบว่ายืนมีชีวิตที่ยืนยาวใน teamfight ได้นะครับพร้อมกับรองเท้ากัน ซี ซี ด้วยนะครับ รองเท้าเนี่ยเราสามารถออกแบบสองคู่ได้นะครับ อย่างเช่นเกมนี้ตอนแรกผมออกเป็นรองเท้าลด cooldown ใช่ไหมเอามาแบบเดินเกมเอามาแบบเอ่อช่วยเลนโน้นเลนนี้ได้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วพอ late game เรารู้สึกว่าเราแบบโดน stun นานเกินไปเราก็สามารถเอารองเท้าลดเอ่อลด ซี ซี มาได้นะครับรองเท้ากัน ซี ซี ดีกว่าเรียกว่ารองเท้ากัน ซี ซี ดีกว่านะครับอ่าแล้วเราก็จะขายรองเท้าลด cooldown ทิ้งอะไรอย่างเงี้ยตอน late game นะครับจังหวะนี้ต้องบวกแล้วฮะเฮ้ยเอาเทลดีกว่าเพื่อนนี่อืมไปไหนแล้วอ่าเขาอยากจะบวกกับเราอย่างนั้นเหรอ อืมไปไหนจ้าเรียบร้อยโอเคครับฝั่งตรงข้ามตายห้าน่าจะจบเกมแล้วนะครับจังหวะนี้เดี๋ยวเราไปโชว์การร่ายรำหน้าป้อมดีกว่า <laughs> เฮ้ย หลบอ้าว ชิปให้ครับหลบอะไรโดนเต็มๆ เจ็ดพันเก้าร้อย นะฮะ เฮ้ย บ้าจริง ตุ้มและก็เป็นอีกครั้งที่พวกเราปลอดภัย ขอบคุณ เอ็ม วี พี ซึ่งได้แก่ลอเรียลคนนี้นั่นเองนะครับผม damage สามสิบสี่จุดห้า ท่าทาง เอ็ม วี พี อลังการแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับ skin นี้ก็อย่าลืมนะครับสำหรับ combo ของลอเรียลถ้าในจังหวะไล่ฆ่าเราควรใช้ สอง หนึ่ง และ ulti หรือไม่ก็สองและ ulti เลยนะครับแต่ถ้าเป็นช็อตที่แบบว่าเราดักพุ่มหรือว่าฝั่งตรงข้ามวิ่งมาหาเรานะครับให้ใช้ หนึ่ง สอง แล้ว ulti จะเป็น combo ที่แรงที่สุดนะครับผม สกอร์เกมนี้ที่ kill สิบห้า ตายหนึ่ง assist สี่ เอ็ม วี พี สิบสองจุดแปด ถ้าเกิดว่าชอบคลิปสนุกๆแบบนี้ อย่าลืมชูนิ้วขึ้นมากดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแล้วเราไปพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ